มาถึงวันนี้ก็ครึ่งเดือนพอดีนะหลังจากออกพรรษา ไม่ว่าเรา เป็นใคร ที่ หากว่าสนใจใฝ่ธรรม ก็ลองเปรียบเทียบตัวเองนะวันนี้กับเมื่อ ช่วงที่เข้าพรรษา3 เดือนที่ผ่านมา มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างไหม นะ จากเดิมที่เราอาจจะ ตั้งใจปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีล การทำสมาธิภาวนา หรือว่าการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะเช่นออกกำลังกายสวดมนต์ หรือว่า ให้ทานแบ่งปัน ผ่านมาครึ่งเดือนนะ มันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหม หรือว่าที่เคยทำดีๆมาตลอด3 เดือน ตอนนี้ไม่หลงเหลืออะไรเลยนะ เพราะว่า ออกพรรษาแล้วเนี่ยหลายคนคิดว่า ไอ้ที่ ควรทำ หรือที่ได้ทำอะไรต่างๆมากมาย มันเป็นอันยุตินะเหมือนกับ พอปิดเทอม ที่เคยขยันขันแข็งในการเรียน ที่เคยใส่ใจในการอ่านหนังสือ ก็เลิกหมดนะ ถือว่าปิดเทอมแล้วเนี่ย ก็เลยเที่ยว สนุกสนานเพลิดเพลิน ทำอะไรที่มากไปกว่าการพักผ่อน แต่ว่า กับทางสิ่งที่มัน เป็นโทษ ต่อชีวิตจิตใจหรือต่อร่างกายด้วยซ้ำ ยิ่งคนที่ ช่วง3 เดือน ที่ผ่านมาได้อยู่วัด ไม่ว่าในฐานะที่เป็นพระหรือเป็นโยม ออกจากวัดแล้วนะ บางคนอาจสึกหาลาเพศไป ผ่านมา2 อาทิตย์ หรือบางคนก็ สึกไปแล้ว1 อาทิตย์นะ ลองถามตัวเองดูว่า ตอนนี้มันเป็นยังไงนะ ไอ้ที่เคย ทำสิ่งดีๆเอาไว้นะตอนนี้ ไม่เหลือหลอเลยหรือเปล่านะ เพราะว่ามีอิสระแล้วเนี่ยนะ เป็นฆราวาสแล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้ อันนี้ไม่ถูกนะ ในเมื่อเราได้ ทำความเพียร ทำสิ่งดีๆมาตลอด3 เดือน มันก็เป็นเวลาไม่ใช่น้อยนะ ไม่ควรจะให้เวลา3 เดือนที่ผ่านมาเป็นความสูญเปล่า นิสัยดีๆที่ค่อยๆบ่มเพาะขึ้นมา มันก็กำลังจะ ตั้งหลัก หรือว่า เข้าที่เข้าทางอยู่แล้วนะ พอออกพรรษาไปก็ เลิกหมดเลยนะ นิสัยดีๆที่กำลังจะก่อตัวขึ้นมาก็ กลายเป็นนั้นว่า สูญสลายหายหมด เหมือนกับต้นไม้ที่อุตส่าห์ดูแล อย่างดี มาตลอด3 เดือน ทั้งรดน้ำทั้งพรวนดินทั้งให้ปุ๋ย นะคอยดูแล ไม่ให้แดดมันแรงนะ พอ ออกพรรษา ทิ้งไปเลยนะ ต้นไม้ไม่รดน้ำ นะ ไม่พรวนดินไม่ใส่ปุ๋ย ทั้งที่มันก็กำลังโตอยู่ดีๆนะปล่อยให้มันแห้งตายไปซะน่าเสียดายมาก ถือว่าที่ทำไป3 เดือนที่ผ่านมาเป็นความสูญเปล่าเลยทีเดียว ทั้งที่ ความเพียรที่ลงไป เวลาที่ได้ใช้ไปมันก็ไม่ใช่น้อยเลย หากว่าเรา เปรียบเทียบกับตัวเองแล้วเนี่ย พบว่าตัวเองเนี่ยนะ มันเหินห่างหรือว่าหันเหไปจาก ช่วง3 เดือนที่ผ่านมาไปไกลมากนี่ ไม่สายนะที่เราจะกลับมา อยู่ในรุ่งอยู่ในร่องในรอยนะ อย่าให้มันออกนอกลู่นอกทางไปไกลนัก จริงอยู่นะช่วงออกพรรษาแล้วเราอาจจะ ไม่เข้มข้นไม่ปฏิบัติเข้มข้นเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าหย่อนยาน นะ มันต้องมีการ ทำอะไร สร้างความสืบเนื่อง นะ จากสิ่งที่ได้ทำดีๆในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมา แม้ว่าจะน้อยลงไม่เข้มข้นเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ว่า ถ้ามันมีความสืบเนื่องกันอยู่บ้างเนี่ยมันก็อันนั้นก็ถือว่า เป็นความก้าวหน้านะ ไม่ใช่ว่าขาดตอนไปเลย อย่างเช่นที่เคยฝึกลดละเลิก สิ่งที่มันไม่ดี หรือว่าสิ่งที่มันเป็นโทษต่อร่างกาย ต่อจิตใจต่อคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน ดื่มเที่ยวเล่นนะ บางอย่างมันก็ไม่เป็นสิ่งที่เสียหายมากแต่ว่าพอ ทำมากไป เช่นบางคนนี่ อาจจะไม่ได้กินเหล้านะไม่ได้สูบบุหรี่แต่ว่า ติดกาแฟเนี่ย ติดจน เรียกว่าขาดมันไม่ได้เลย อันนี้เพราะว่าเสพมากไปกินมากไป บางคนก็ตั้งใจว่าช่วงเข้าพรรษาจะลดนะ บางคนนึกกับ เลิกไปเลยนะ แต่พอพรรษาแล้วนี่ ก็หวนกลับมา บางที กินเท่าเดิมหรือหนักกว่าเดิมอีกนะ อันนี้ก็ เท่ากับว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปนี่มัน สูญเปล่าก็ว่าได้ นิสัยดีๆเนี่ย มันสร้างยากนะมันต้องใช้เวลา และการที่จะสร้างนิสัยดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขนิสัย นะในทางกายหรือทางใจเนี่ย ในการที่จะทำต่อเนื่องเนี่ยเป็นเรื่องยาก เพราะว่าไอ้นิสัยเดิมเนี่ยมันจะคอยมารบกวนรังควาน เอาง่ายๆเนี่ยแค่การตื่นเช้าเนี่ย คนที่เคยตื่นสายนี่กว่าจะตื่นเช้าขึ้น จนเป็นนิสัยจนเป็นกิจวัตรเนี่ยตลอดพรรษานี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะ ต้องต่อสู้กับนิสัยเก่า แต่ว่านิสัยเก่าก็ไม่ได้หายไปไหนนะออกพรรษาสึกหาลาเพศไป ถ้าไม่ รักษานิสัยใหม่ให้มันต่อเนื่อง ไม่ช้าไม่นานนิสัยเก่ามันก็เข้ามากลืนกินนิสัยใหม่ ก็กลับเป็นคนตื่นสายเหมือนเดิมนี่เฉพาะแค่การตื่นนะ ยังไม่นับถึงเรื่องการกินดื่มเที่ยวเล่น นะซึ่ง มันเป็น เรื่องที่ สร้างปัญหากับผู้คนนะจำนวนไม่น้อยเลย กว่าจะสร้างนิสัยใหม่ในทางที่ กินพอประมาณนะหรือว่างดดื่มเลย ทำได้มาแล้ว นิสัยใหม่นี่กำลังจะหยั่งรากลึกเหมือนต้นไม้นะที่กำลังโตแล้วก็หยั่งรากลึก เสร็จแล้วบางทีก็ทิ้งมันไป ไม่สนใจใยดี อันนี้ก็เรียกว่าน่าเสียดายมากเพราะว่า โอกาสดีๆ การที่มันจะได้สร้างนิสัยใหม่ให้ต่อเนื่อง ตลอด3 เดือนไม่ใช่ง่ายเลย ทั้งชีวิตนี้อาจจะไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกก็ได้ อันนี้พอได้ลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยมันก็ต้อง ให้รู้สึก เสียดายในสิ่งที่ลงทุนไป เมื่อรู้สึกเช่นนั้นแล้วมันจะได้เกิดความตั้งใจที่จะทำดี ทำต่อไป ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการลดนะการละการเลิก ในสิ่งที่เป็นเรื่องการกินดื่มเที่ยวเล่น นะ คำว่าเล่นนี่นะก็ไม่ได้หมายถึงเล่นเกมออนไลน์ หรือเล่นการพนันอย่างเดียวนะ อันนี้รวมถึงเล่นโทรศัพท์ด้วยนะเล่น Facebook เล่นโซเชียลมีเดียซึ่งก็กลายเป็น สิ่งที่ กลายเป็นความเสพติดของผู้คนจำนวนมาก ชนิดที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลย ถ้าวันไหน สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีหรือว่า Facebook ล่มนี่โอ้ทุกข์ทรมานมาก อันนี้เป็นโทษของความ การเสพติด นะเพราะว่าไม่รู้จักบัญญัติบัญญังไม่รู้จักความพอประมาณในการเสพ นอกจากการ ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เป็นโทษ แล้วเนี่ย สิ่งที่ดีๆในพรรษานี้เราก็ หลายคนก็ตั้งใจว่าจะทำแล้วก็ได้ทำไปแล้ว นะ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ การนั่งสมาธิการเจริญสติ หรือการออกกำลังกายนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ กว่าจะทำจนเป็นกิจวัตรเป็นนิสัย ตลอด3 เดือนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อทำแล้วทิ้งมันไปก็น่าเสียดาย โดยเพราะ นะนอกจากการ รักษาศีลอย่างน้อยๆเนี่ย รักษาศีลห้าให้ครบ ในพรรษาจะ สมาทานศีลแปด พอพรรษาแล้วเนี่ยจะลดศีลลงมามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เสียหายอะไรนะถ้าว่าลดมาแล้วเนี่ย เหลือศีลห้านะไม่ใช่ลดมาแล้วเนี่ยเหลือศีลสี่ศีลสามเนี่ยนี่แย่เลย หรือบางทีไม่เหลือเลยแม้แต่ข้อเดียว นี่เราการรักษาศีลแล้วนะการฝึกจิตเนี่ย ซึ่งหลายคนก็ตั้งใจทำมา ก็ควรทำให้ต่อเนื่องและทำไปเรื่อยๆโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นพื้นฐานการฝึกจิตนะคือการ เจริญสตินะการทำความรู้สึกตัว มันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะ ไอ้การ เจริญสติการทำความรู้สึกตัวเนี่ย และเมื่อเราได้ ทำมา พอสมควรแล้วเนี่ย เกิดฉันทะในการปฏิบัติ ก็ควรที่จะทำให้มันมีความต่อเนื่อง นะ ทำความรู้สึกตัวมันเป็นพื้นฐานเลยนะของการฝึกจิตเนี่ย จะเรียกว่าเป็นพื้นฐานของการพัฒนาชีวิตเลยก็ได้ นะ นอกจากการรักษาศีลโดยเฉพาะศีลห้าแล้วเนี่ย ไอ้การทำความรู้สึกตัว รวมทั้งการมีสติ รู้ทัน ความเป็นไปของใจ รวมทั้ง รู้ ในความเป็นไปของกาย อันนี้เราเป็นพื้นฐานเลย อันที่เราควรจะ ทำให้สม่ำเสมอเป็นกิจวัตร ที่ว่าเป็นกิจวัตรนี่มันจะเทียบไป มันก็ไม่ต่างจากการกินข้าวนะ การกินข้าวเนี่ยนะไม่มีวันไหนที่เราไม่กินข้าว และวันไหนที่เราไม่กินข้าวนะเราก็จะรู้สึกได้ เพราะท้องมันหิวท้องมันร้อง นะ อันนี้คือเหตุผลที่ทำให้คนเนี่ย กินข้าวเป็นกิจวัตร นะ ไม่มีวันไหนที่ไม่กินข้าว หรือการอาบน้ำการถูฟัน เราทำเป็นกิจวัตร เป็นนิสัย ซึ่ง มันก็ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะ ตอนเด็กๆเนี่ยนะโอ้ย กว่าจะกินข้าวได้แต่ละมื้อนี่ พ่อหรือพ่อแม่นี่ต้องหว่านล้อม บางทีต้องเคี่ยวเข็ญให้กินข้าว เพราะว่าเด็กเนี่ย เอาแต่อมไม่กินข้าว ไม่อยากกินกินแต่ขนมเนี่ย พ่อแม่ก็ต้องเคี่ยวเข็ญให้กินข้าว ทั้งหว่านล้อมทั้งบังคับ จนกระทั่ง เราทุกวันนี้เนี่ยนะ กินข้าวเป็นกิจวัตร อาจจะไม่ใช่ข้าวอาจจะเป็นขนมปังหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า เรารู้สึกเลยว่ามันจำเป็นต้องกิน อาบน้ำถูฟันก็เหมือนกันแต่ก่อนก็ไม่ค่อยอยากจะทำหรอก พ่อแม่ก็ต้องเคี่ยวเข็น นะครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันเคี่ยวเข็นให้ ถูฟันเป็นประจำอาบน้ำเป็นประจำ เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว วันไหนไม่อาบน้ำวันไหนไม่ถูฟันนี่รู้สึก อยู่ไม่เป็นสุขมันไม่สบายเนื้อสบายตัว นะ ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยการ ทำความรู้สึกตัวเนี่ย นะ รู้กายรู้ใจเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะฝึกทำให้เป็นกิจวัตรนะ แต่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะ จะเทียบกับการกินข้าวถูฟัน อาบน้ำมันก็อาจจะ ยังเทียบไม่ได้เต็มที่นะ เพราะว่ากินข้าวนี่เรากินข้าววันละ3 มื้อหรือ4 มื้อ บางคนก็2 มื้อถูฟันบางคนก็ ถูฟันวันละ2 ครั้ง3 ครั้ง อาบน้ำก็ วันละ 2-3 ครั้ง อย่างมากก็ 4-5 ครั้ง แต่การมีสติรู้ตัว มันต้องอาศัยการนะดูกายดูใจอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ คนเราเนี่ยถ้า มาดูกายดูใจเนี่ยแค่วันละ 2-3 ครั้งเนี่ยมันไม่พอหรอก นะมันต้องทำมากกว่านั้น มันมีกิจวัตรหลายอย่างนะที่เราทำบ่อยนะไม่ใช่แค่ 2-3 ครั้งอย่างกินข้าวถูฟันอาบน้ำ นะ บางคนนี่ชอบส่องกระจกเนี่ยส่องกระจก นะดูหน้าตัวเองเนี่ยวันละกี่ครั้งนะเคยนับบ้างไหม คนที่อยู่ในเมืองนี่บางทีหรือว่าผู้หญิงนี่ส่องกระจกดูหน้าตัวเองนี่วันละ 30-40 ครั้งก็มีนะ ก็ถามตัวเองว่า แล้วเราเคยดูใจของเราเนี่ย เท่านั้น มากเท่านั้นหรือเปล่า ถ้าเราดูใจของเราเนี่ยสม่ำเสมอบ่อยๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย พอๆกับที่เราส่องกระจกดูหน้าตัวเองนะ ว่ามันเป็นการ ช่วยพัฒนาคุณภาพจิตพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราได้เยอะเลยนะ เพราะว่าไอ้ความทุกข์นะ ที่เกิดขึ้น ครอบงำจิตใจผู้คนเนี่ย มันก็เกิดจากการที่เราไม่รู้ทันความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ที่ไม่รู้ทันเพราะว่าไม่ได้หมั่นสังเกตนะดูใจของเรา ที่จริงเนี่ยมันมีกิจวัตร บางอย่างนี่ที่เราทำนะถี่มากกว่าการ ส่องกระจกดูหน้าตัวเองอีกสิ่งนะ นั่นคือการดูข้อความทางโทรศัพท์มือถือเนี่ย เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นนี่ ดูข้อความหรือดูจอโทรศัพท์นี่วันหนึ่งนี่ เป็นร้อยนะ บางที100-200 ครั้งเลยทีเดียว ดูอยู่นั่นแหละนะ ก็ทำเป็นนิสัยเลย นะ ทั้งที่ถอยหลังไปเมื่อ10 ปีก่อนนะหลายคนเนี่ยคงคิดไม่ถึงนะว่าฉันจะดู โทรศัพท์ดูหน้าจอโทรศัพท์นี่วันหนึ่งเนี่ยเป็น100-200 ครั้ง ได้เชื่อหรือ นะ แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว เป็นนิสัยที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้วเราก็ไม่รู้สึก ผิดปกติอะไรนะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะ หันมาดูใจ ทีแบบนั้นนั่งนะ เวลา 200-300 หรือว่า 100-200 ครั้งเนี่ยโอ้ จิตเราจะมีคุณภาพมากขึ้นเลยนะแล้วเราจะมีความสุขความสงบเย็นได้ง่ายมากเลย ไม่ปล่อยให้ ความคิดอารมณ์ที่เป็นอกุศลมาครอบงำใจ อันจะว่าไปแล้วนี่นะเราควรจะหมั่นดูใจของเราเนี่ย ที่หรือว่ามากพอๆกับการดูโทรศัพท์มือถือเลยนะ แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลย ถ้าหากว่าเรา ทำเป็นนิสัยเนี่ยมันดูเองมันสังเกตเอง แล้วเป็นสิ่งที่ควรทำด้วยนะ คนเราเนี่ยรู้เรื่องอะไรนอกตัวเยอะแยะ แต่ทำไมเราไม่รู้เรื่องตัวของเราเอง บ้างนะ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเอง ตอนนี้ไปรู้เยอะเลยนะเกิดอะไรขึ้นที่โน่นที่นี่ กับดาราคนนั้นคนนี้ นะหรือกับคนดังคนโน้นคนนี้ กับที่ประเทศโน้นประเทศนี้ หรือจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เรารู้เยอะ แต่ กลับไม่รู้ ว่าเกิดอะไรกับตัวเอง ในปัจจุบันขณะ เกิดอะไรกับตัวเองนี่เช่นนะ อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้ ดีใจเสียใจ โมโหหงุดหงิดหนักอกหนักใจเบื่อเซ็ง อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเรา วันละหลายครั้ง แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่รู้นะ ไม่รู้เพราะไม่ทันสังเกต เพราะจิตนี่ชอบส่งออกนอก ไม่ใช่แค่มีสิ่งเกิดขึ้นกับกายไม่ใช่มีสิ่งเกิดขึ้นกับใจเท่านั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายนะมันก็มี อันนี้ไม่ได้หมายถึงความเจ็บความป่วยนะ อาจจะหมายถึงความผ่อนคลายความสบาย ซึ่งเราเรียกว่าเวทนา แต่นอกจากเวทนาแล้วมันก็จะมีความรู้สึกอีกชนิดหนึ่งเกิดขึ้นนะ เช่นเวลาเรา เดินเนี่ย เมื่อเดินเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นนะ มันมีความรู้สึกเกิดขึ้น มีความรู้สึกว่ากำลังเดิน เวลากินข้าวมันก็มีความรู้สึกว่ามือกำลังขยับ เวลา ถูฟัน มันก็มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่า มือกำลังเขยื้อน นะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกาย แม้ในยามที่เราปกตินะ คนเราเนี่ยควรจะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับกายและใจ นะ อยู่เนืองๆอย่างต่อเนื่อง นะ ถ้าเราไม่รู้ เรื่องกายเรื่องใจแล้วเนี่ยนะไอ้การไปรู้เรื่องอื่นเรื่องนอกตัวเนี่ย มันมีประโยชน์น้อย นะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับกายสิ่งที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราควรจะรับรู้ แล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ต้องใช้ความอุตสาหะใช้ความยากลำบากอะไรเลย เพียงแต่เรามันมีสตินะรู้ กายเวลาเคลื่อนไหว รู้ใจเวลาคิดนึกเนี่ย หรือเมื่อเรามีความรู้สึกตัวไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ยคือใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย นะ เวลานั่ง มันก็รู้สึกนะ รู้สึกว่านั่ง เวลาเดินก็รู้สึกว่าเดิน อันนี้เรียกว่ารู้กายเคลื่อนไหว เวลากินมันก็รู้สึกนะถึง การเคลื่อนขยับของร่างกายโดยเฉพาะอวัยวะส่วนที่กำลัง ใช้ในการเคี้ยวอาหาร และทำนองเดียวกันนะเมื่อมันมีอะไรมากระทบ ไม่ว่า รูปกระทบตาเสียงกระทบหู มันเกิดอารมณ์ขึ้นมามันเกิดความคิดขึ้นมา ก็เห็นมัน อันนี้เรารู้ใจคิดนึก นี่คือการปฏิบัติแล้วนะเวลาเราเห็นกายเคลื่อนไหว เรารู้ใจคิดนึกเนี่ย แล้วมันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะ ทำได้ตลอดเวลา ทำได้ทั้งวันเลย โดยที่ไม่ต้องใช้ความ ยากลำบากอะไร ไม่ต้องบังคับจิต เหมือนกับที่เราพยายามจะ ทำเวลานั่งสมาธิเพื่อให้ใจสงบ การทำความรู้สึกตัวเนี่ยนะมันเป็นการปฏิบัติที่ง่ายมาก นะเพราะมันไม่ได้เรียกร้องให้ ต้องบังคับจิต นะ เป็นสิ่งที่เราควรทำสม่ำเสมอ เพราะมันจะทำให้จิตใจเรามีความมั่นคงสงบ มันทำให้ด้านในของเราเนี่ยมีความลุ่มลึก เหมือนต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมันโตมันสูงยังไงเนี่ยถ้ามันขาดรากที่ลึก นะมันก็โค่นล้มง่ายเจอพายุ พัดบางทีไม่แรงหรอก มันก็โค่นนะเพราะว่ารากมันตื้นแต่ถ้ารากลึกนะ มันก็สามารถที่จะ คานหรือว่า เหนี่ยวไม่ให้ ต้นไม้เนี่ยมันพังคลืนหรือล้มคลืนลงมาได้ ชีวิตของเราเนี่ยถ้าว่า มันจะไม่ล้มคลืนลงมาเนี่ย เวลามีปัญหามากระทบหรือเกิดวิกฤต ก็เพราะว่าเรามี ด้านในที่หยั่งลึก ซึ่งก็เกิดขึ้นจากการที่เรามีความรู้สึกตัว มีความรู้ทัน ในความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้น เรื่องที่บอกนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรเลย มันไม่ต้องใช้การบังคับจิต มันไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่ มันสังเกตมันดู เวลากายเคลื่อนไหวก็เห็น นะเวลาใจคิดนึกก็รู้ นะ แต่ที่มันยากเพราะว่า ความใจร้อน นะ อยากให้จิตมันสงบไวๆ หรืออยากจะรู้ทันความคิดเร็วๆนะโอ้ยปฏิบัติใหม่ๆนี่กว่ามันจะรู้ทันความคิดเห็นความคิดนี่ก็ ไม่รู้คิดฟุ้งไปไม่รู้กี่เรื่องแล้ว 7-8 เรื่องแล้ว หรือเวลาทำสมาธิเนี่ย จริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ที่มันยากเพราะว่าความคาดหวังว่าจะให้จิตมันสงบไวๆ ความยากของคนความยากในการปฏิบัติเนี่ยที่หลายคนรู้สึกในเวลานี้เพราะมันเกิดความอยากมันมีความคาดหวัง อยากจะเห็นผลเร็วๆอยากจะมีสติรู้ทันความคิดไวๆอยากจะให้จิตสงบเร็วๆอยากจะมีความรู้สึกตัวไวๆเวลาไปบรรยายธรรมเนี่ยมันจะมีคนถามนะทำไงถึงจะหายโกรธได้ไวๆทำไงถึงจะบรรลุธรรมได้เร็วๆ นี่คืออุปสรรคนะ ที่ทำให้การปฏิบัติแม้เรื่องง่ายมันกลายเป็นเรื่องยาก เพียงแค่ความรู้สึกตัว ซึ่งก็ไม่ได้ ยุ่งยากอะไรเลยเพียงแค่ให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างเป็นธรรมชาติ แต่หลายคนรู้สึกว่ามันยากเพราะว่า ความใจร้อนอยากเห็นผลไวๆถ้าวาง นะความอยากแบบนี้ลง หรือว่า ไม่คาดหวังที่จะเห็นผลเร็วๆนะ การปฏิบัติมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันที เพราะว่าไม่ว่าจะ ฟุ้งหรือสงบ มันก็ดีทั้งนั้นถ้ารู้ ใจฟุ้งก็รู้อย่างนี้ดี สงบก็รู้ โกรธหงุดหงิด เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็แค่รู้ทันไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วจะโกรธไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้ แต่พอคาดหวังให้จิตมันสงบนะ พอโกรธก็เป็นทุกข์พอหงุดหงิดก็ไม่พอใจ ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับใจของฉันหรือทำไมถึงเกิดขึ้นกับฉัน อันนี้เพราะว่าไปคาดหวังนะอยากเห็นผลไวๆแต่พอเรา วางความคาดหวังลงนะ หรือว่าใจเย็นขึ้นนะ ไอ้การปฏิบัติมันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ยากอะไรเลย เพราะว่า ทำทุกครั้งก็เกิดผลทุกครั้ง นะ เจริญสติทุกทีมันก็มีสติเพิ่มขึ้นมาทุกขณะ แม้ว่ามันจะมี ความกระเพื่อมเกิดขึ้นในใจก็ตาม งั้นเนี่ยถึงแม้เราออกพรรษาไปแล้วนี่ก็ อย่าทิ้งนะการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาศีลเรื่องการ ฝึกจิตทำความรู้สึกตัว โดยเฉพาะกิจด้านในนี่ต้องทำสม่ำเสมอเนี่ย ทำให้เป็นกิจวัตรนะ ไม่น้อยไปกว่าการที่เรา ส่องกระจกดูหน้าตัวเองหรือว่า ดูข้อความทางโทรศัพท์มือถือในแต่ละวันแต่ละวัน เย็นนี้พูดเท่านี้นะ